โอ้โห ถอยวะ
ถอยมาถอยมา ค่อยๆกันค่อยๆกันมันควนลงดินลึกแล้วเนี่ย
เอาจุงก็ไปเลย นั่งถังน้ำมันไว้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> ยกแน่ ไอ้เบิร์ดยกแน่ เออจะไหมครับจะไหม
เอาละครับภารกิจกู้รถครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ยางไม่เอื้ออำนวยครับ มีทั้งโซ่ทั้งเชือกครับ ทีมงานเอนดูโร่บ้านใหม่พัฒนา
หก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 
นี่นี่นะช่างใหญ่ครับ
ช่างเอก ช่างเอก
ดูตัวครับ <laughs> ตัวก็ใหญ่
แต่ว่านี่บ่ได้เลยนะครับ เรายุบ มันจะยุบเรา
ใส่ถุงมือมันได้
น้ำมันล้าง
ใส่สักสามเนาะ
ห้องนี้มีห้องตองเนาะ
ขอบมันหน่อยป่ะ
โดนหน่อยโดนคาลิเปอร์นะฮะ ฮะ ทำตรงเหรอ
ไหลไอ้ตัวนั่นหัวโค้งมัน
เออไหลพวกพวกมาอยู่ข้างนอก
มันตรงเลยเหรอ
มันตรง
เออ ไหลตัวโค้งมัน
มันไหนเดือดอยู่ไหนเดือนนี่อ่ะเดือนไปไหน
เดิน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  เออเออเขาอยู่ข้างนอก อันนั้นเขาอยู่ตรงไหน
ฮะ
เขาอยู่ เอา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 นี่อยู่เลย
อะไรเลื่อนไปพูดไปเลื่อนพี่ นี่กะ
ทำไหนวะ
เรื่องนี้กะเฮ้ยตัวนี้อยู่นอก
ย่า ย่า
ใช่ก่ะ ผมผมนะผมไหน
ผมเมื่อคืนนั้นกะ
ผมไหน
ผมไหมเนี่ยผมนี่อันนี่อันอ่ะนี่อัน
นี่ นี่อยู่ไหนอ่ะเอาออกมา แล้วก็
เออ
เออได้ได้ เอาลงมา
เอาเลย สบายสบายไปเลย โอเคโอเคโอเคไปครับไปครับขึ้น ไปมือครับขึ้นเลย
ลงมาเลยต้องถอยละ โอ้ไปส่งเลยนะก็ขึ้น
มันก้อยขึ้นเหรอ ครับเรียบร้อยครับลองดูครับ
โอ้โห
ลองดูครับ ลุ้นครับขึ้นได้ไม่ได้ครับ พันโซ่แล้วนะ
โอ้โห ถอยป่ะ
ถอยมาถอยมา
โอ้โห
ใส่วินล่ะ
ใส่วีก็ใส่แล้วมาใส่ก็แบบตั้งหน้าไหลได้เลยใส่วี เอาหมดเลยเอาหมดเลยถอยมาเลย
เมียเขาบอกมาด้วยอ่ะ กะ
ของเขาหามแม่
ยกเจอยก
เออ
เอาว่า
บดีนะบดีละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้องไหน
ไม้แน่ป่ะไม้แน่ป่ะเตียน
ลุ้นนะครับ ลื่นมากนะฮะ จะไปเร่งนักจะไปเร่งนักเบาๆว่ะ มาต้องเร่งนักได้หรอกก็ก่อย
ซื่อๆกันซื่อๆไม่ต้องเร่งนะ
เบาๆเบาๆ
เบาๆเบาๆ
มันเร่งละ รอเซ่อรอเซ่อ รอตรงๆอ่ะ ตั้งตั้งรอเซ่อไปก่อนเต๋ตั้งรอเซ่อไปก่อน ไม่ต้องหักไม่ต้องหักปล่อยไปปล่อยไป ถอยนะปล่อยมันไหลอ่ะ มันปล่อยไหลมันเลยหัวมันเบียงอ่ะฮังอ่ะ มันปล่อยไหลนะ
เลยไปเลย
ถอยกันถอยกัน
ปล่อยซื่อๆลงไปเลย
หักล้อหักล้อ ไปเลยไปเลยไปเลย โอเค มันจะมาลู่มาห้องเนี่ยเนาะ
ดูผมได้
แต่ฮะ มาปนแต่เนี่ยนี่ ไหลฮะ นั่นนั่นนั่นแต่เฮียละมาเนี่ยไอ้ตีเอ้ยสูงไว้สูงไว้ มันจะมาเบี่ยงมันนิดหน่อย มันจะมาตัวห้องอันเนี้ยนี่ เฮีย
เนี่ย
พอห้องพอห้องว่างเนี่ยเออห้ามมันจะไกลไปหน่อย เหนียวเห็นไหม
ใช่ตลอดจ้ะ
ได้อยู่
ตัวนี้ไปตัดต่อเนาะมันยาวแล้วอ่ะ
ต่อ
เอาช็อตเด็ด
อืม ไม่เดี๋ยวก็มันหมื่นนะเนาะ มันเป็นขี้เปอะ ตรงแล้วก็ล้อตรงล้อตรงล้อตรง เอาล้อตรงมาหน่อยล้อตรงหน่อย เออเออเออเอาเลย โซ่หลุดแล้วก็ โซ่หลุดละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซ่หลุด
นี่มันพักล้อมันแบบตรงอ่ะ ใส่โซ่แล้วเนอะ ใส่ขึ้นนี่เนอะ ท่านท่านท่าน เกือบได้แล้ว ใส่โซ่แล้ว
เอาวางก่อนเดี๋ยว เห็นเหรอหลังแล้ว โดดไหมยังเหรอ
โอ้โซ่หลังกระรุดเฮ้ย
ฮ่า
ดินมันแห้งแล้วเนี่ย
ปล่อยไป
เข้าเกียร์ว่างปล่อยลงไป
ปล่อยมันขึ้นไหม
อันนี้ไอ้เบิ่มยังได้แก้ปัญหาได้มันแฟนนี่ได้แตกแล้วมั้ง
รอเซอร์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 กะเออเออรอเซอร์อีกอะเออ มามามา ก้อยก้อยไม่ต้องแหงไม่ต้องเร่งแหงเออ ก้อยก้อยกะก้อยกะ
อยู่บ่อยู่บ่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวช่วยโยช่วยโย
เดี๋ยวช่วยด้วยจัด
ล้อหลังมันควนลงดินลึกแล้วเนี่ย เอาไปเออเออไป เดี๋ยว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  ควนควนดินแล้วควนดินแล้ว
มันเลิกนะมันลึกแล้วนะมันได้แล้วเนี่ย
ถอย